ฟูเลยเหรอแม่
โอ้ โอ้ยเธอ
เป็นไง
ไม่หลอกถามเนี่ยไม่หลอกถามอะไรกันเนี่ย
ไม่ได้หลอกถามว่าเรื่องจริงนะบ้าหรือไง
โอ้ยนี่ยังหัวหนักใหญ่เลยเนี่ยภาพเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะ
ออกมายังไงวะ
หัวตรง หลัก
เอา
หลัก อ่างขมอบมัน
อธิบายมาสิทำไมอ่ะ มันแรงเหรอ
อ๋อ มันมันแรงแบบว่าคือ คือคนสิ่งที่ ชั่วร้ายอ่ะเนี่ย สิ่งที่ชั่วร้ายมันก็มีอยู่
อืม
เนี่ย ชั่วร้ายเมื่อจิตเมื่อจิตคิดเป็นอกุศลเนี่ย จิตมันก็จะสะสมสะสมสะสมมาเรื่อยๆจิตที่มั้นเป็นอกุศลเนี่ยเนี่ยโอ๊ยมึนหัว
โอ อืม
สะสมสะสมแล้วมันก็
<laughs>
สร้างให้ สร้างให้ แทนที่ความคิดจะสว่างไสวเป็นสีทองมันก็เป็นสี สีดำสีดำคือมันมันไม่สามารถจะออกจากวัฏจักร ความอกุศลนี้ได้เลยเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้ อืม
เออมันมันมันออกไม่พ้นอ่ะมันมันไปไม่ได้อ่ะเนี่ยมันไปไม่ได้ทั้งที่เห็น
เออเออเออ
ทั้งที่เห็นสว่างไสวอยู่ว่าเออทางนี้ต้องไปนะแต่แต่การสะสมอกุศลอยู่อยู่อยู่ไว้ในจิตวิญญาณเนี่ย มันมันมันยาวนานมากมันยาวนานมากมันพันมายาวนานแล้วมันก็เลยแคะไม่ออกทั้งที่เห็นแสงสว่างทางที่จะไปนะแต่ก็ไปไม่ได้
อืม อืม โอ้
เนี่ยเนี่ย
สาธุ
โอ้ยมึนหัว
<laughs> เอา